เด็กหญิง นิยาย
ท่านพี่เจ้าขา ข้ามาขอเกี้ยวรัก บทที่หนึ่งร้อยสิบห้า อีหนิงเพิ่งตื่นขึ้นมาบนเตียง ก็ได้ยินว่าฟางซ่งสาวใช้ข้างกายของฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยมาขอพบ ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยจะพานางไปยังวัดหงสือกวงจี้ เพื่อจุดธูปไหว้พระ ก่อนหน้านี้สถานการณ์ของจวนอิงกัวกงนับว่าไม่ค่อยสงบสุขจริงๆ ถิงเกององแงขอติดตามอีหนิงไปไหว้พระด้วย ยากนักที่จะได้ออกจากจวนสักครั้ง เขาพุ่งตัวไปเกาะข้างรถม้า จะมองร้านค้าในตลาดที่อยู่ด้านนอก เมื่อถึงวัดหงสือกวงจี้ เขาก็อยากไปดูลิงที่เลี้ยงอยู่ด้านหลังวัด อีหนิงส่งองครักษ์สองคนไปติดตามเขา ทั้งยังสั่งกำชับ ห้ามเขาขึ้นไปบนเขา และห้ามเข้าใกล้ลิงเกินไป ลิงมีนิสัยดื้อดุร้ายโดยธรรมชาติ นางเกรงว่าถิงเกอจะโดนทำร้าย ร่างกายเขาล้ำค่านัก องครักษ์ประสานมือ คุณหนูอย่าได้กังวล มีพวกเราคอยดูแลอยู่ขอรับ อีหนิงจึงได้วางใจลงเล็กน้อย เดินตามฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยไป ฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยพานางไปกราบบูชาเจ้าแม่กวนอิมก่อน เมื่อปักธูปเสร็จ อีหนิงก็ยืนตัวตรง ปล่อยมือไว้ข้างกาย นางเห็นชัดเจนว่าฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยหยิบแผ่นวันเดือนปีเกิดออกมา ให้พระอาจารย์ที่ยืนอยู่ด้านข้างดู นั่นคือวันเดือนปีเกิดของนาง คงมิใช่ว่าฮูหยินผู้เฒ่าใจร้อน จนเริ่มเทียบดวงชะตาแล้วกระมัง พระอาจารย์รับแผ่นวันเดือนปีเกิดจากฮูหยินผู้เฒ่าเว่ย ท่องอามิตพุทธคำหนึ่ง ก่อนขอให้พระอาจารย์ที่คอยรับแขก พาพวกนางไปยังห้องรับรอง ห้องรับรองตั้งอยู่บริเวณไหล่เขา บริเวณลานกว้าง มีต้นไทรเก่าแก่ขนาดใหญ่ต้นหนึ่ง ร่มเงาเขียวชอุ่มปกคลุมไปทั่ว มีสาวใช้บ่าวชารายืนอยู่หลายคน นางซ่งมารดาของเว่ยอิง ยังมีฮูหยินผู้เฒ่าฟู่ที่พาหลานสะใภ้คนโตแห่งจวนติ้งเป่ยโหมาด้วย หลัวอีหุยก็รอฮูหยินผู้เฒ่าเว่ยอยู่ที่นี่เช่นกัน นางซ่งเป็นหญิงชราที่มีใบหน้าเกรงขาม ทว่ากลับมีน้ำเสียงไพเราะ อีหนิงคารวะนาง นางก็คลี่ยิ้มกว้าง พร้อมมอบถั่วทองให้ถุงหนึ่ง ประหนึ่งมอบของรางวัลให้เด็กน้อย ฮูหยินผู้เฒ่าทั้งสามเดินเข้าไปหารือในห้องด้านใน พวกนางให้หลัวอีหุยและอีหนิงพูดคุยกันอยู่ในสวน เมื่อวานอีหนิงตั้งใจเขียนจดหมาย ถึงพี่หญิงใหญ่ให้นางมาด้วยกัน นางพบพี่หญิงใหญ่ได้เพียงครู่เดียว เนื่องจากหลัวอีหุยมีภารกิจในจวนที่ต้องสะสางมากมาย ทั้งยังต้องดูแลยี่เกอ ดังนั้นจึงยุ่งมาก ยามที่เหวยหลิงเกิดเรื่อง จวนติ้งเป่ยโหยังถวายฎีกาขอร้องแทนเหวยหลิง ทว่ากลับถูกฮ่องเต้ตีกลับ ฟู่ผิงให้ทุกคนในจวนหยุดทำตัวเป็นที่สนใจ และให้ทั้งสองตระกูลไปมาหาสู่กันให้น้อยลง หลัวอีหุยมองนางที่เติบโตเป็นดารุณีสคราน ก็หวนคิดถึงอดีตที่เคยประคองนางไว้บนตัก พอเห็นเด็กน้อยที่ต้องให้ตนช่วยสางผม ยามนี้เติบใหญ่ถึงเพียงนี้แล้ว ก็ให้รู้สึกเสียดายเล็กน้อย หลัวอีหุยลูบผมอีหนิง ข้าอ่านจดหมายของเจ้าแล้ว ก็รีบขออนุญาตมาพบเจ้าทันที อีหนิงของพวกเราอยู่ในวัยลูกกระวานแล้ว ไม่ต้องกังวลว่าจะหาสามีดีๆไม่ได้ ไม่แน่ว่าโอกาสในครานี้ อาจช่วยให้เจ้าได้เชื่อมบุพเพสันนิวาส เจ้าอย่าได้ร้อนรนไป อีหนิงตระหนักดีว่าตนกำลังตกอยู่ในสถานการณ์อย่างไร อันที่จริงนางก็เป็นเช่นที่พี่สาวใหญ่กล่าว ไม่ได้ร้อนรนสักเท่าไหร่ ภาระหน้าที่ของจวนอิงกัวกงหนักอึ้ง มีเพียงเหวยหลิงเท่านั้นที่แบกรับไว้ เมื่อเหวยหลิงกลับมา ก็ควรมอบให้เขาจัดการ นางเพียงดูแลเรื่องจิปาถะในจวนก็พอ ที่สำคัญหลังจากนางแสดงอำนาจในคราก่อน ภายในจวนก็ไม่มีผู้ดูแลคนใดกล้าต่อต้านนางอีก พวกเขาต่างก้มศีรษะต่ำเมื่อพบนาง ยามนางไม่พูดจาก็พากันนิ่งเงียบตัวสั่นงันงก เรื่องที่นางสั่งการลงไปก็ไม่มีผู้ใดกล้าละเลย นางกำลังครุ่นคิดเรื่องของเฉิงหลาง นานแล้วที่ข้าไม่ได้พบยี่เกอ อีหนิงหยิบถั่วลิสงข้างกายมาแกะให้พี่สาวใหญ่ นางจำได้ว่าพี่สาวชอบกินถั่วลิสง อีหนิงลอกเปลือกหุ้มสีแดงออกอย่างตั้งใจ ส่งให้หลัวอีหุยพลางยิ้ม ยามนี้เขาเรียนหนังสือหรือยังเจ้าคะ หลัวอีหุยเล่าเรื่องยี่เกอให้นางฟัง บัดนี้เขาเรียนหนังสือกับท่านอารองของเจ้า จดจำตัวอักษรได้รวดเร็วนัก ขณะที่กำลังสนทนาอยู่ ด้านนอกก็มีเสียงฝีเท้าร้อนรนขององครักษ์ก้าวเข้ามา เขาหยุดลงข้างกายอีหนิง ก่อนโน้มตัวลงกล่าว คุณหนู เสี่ยวซื่อจือหยิบอาหารไปหยอกล้อลิง ข้าน้อยไม่ทันสังเกต ทำให้เสี่ยวซื่อจือต้องตกใจแล้ว อีหนิงขมวดคิ้ว มิใช่ให้พวกเจ้าคอยดูแลให้ดีหรือ เขาเป็นอะไรมากหรือไม่ องครักษ์มีท่าทีละอายใจอย่างยิ่ง ประสานมือกล่าว เดิมคุณหนูกล่าวเตือนแล้วก็ควรระวัง เพียงแต่ลิงตัวนั้นว่องไวนัก มันกระโดดลงจากกิ่งไม้อย่างรวดเร็ว เสียงเขาสะดุดลง ก่อนรีบพูดต่อ เคราะห์ดีที่ใต้เท้าหลัวผ่านมา ช่วยเสี่ยวซื่อจื่อไว้ได้ทันการ มือของใต้เท้าหลัวถูกลิงทำร้ายจนบาดเจ็บ เสี่ยวซื่อจื่อตกใจจนร้องไห้ออกมา ท่านตามข้าน้อยไปเถิดขอรับ ใต้เท้าหลัว พี่ชายสามของนางมาได้อย่างไร อีหนิงไม่ได้ถามให้มากความ รีบพาองครักษ์ไปยังเขาด้านหลัง ภูเขาด้านหลังมีหินก้อนขนาดมหึมายื่นออกมา เป็นพื้นที่ด้านหน้า เมื่อเดินตามขั้นหินไปยังเขาด้านบนก็ถึงแล้ว บนลานหินด้านหน้า มีแผ่นศิลาและศาลาตั้งอยู่ เมื่อมองลงไปจะเห็นหมู่หุบเขาธารน้ำใส ต้นไม้ใบหญ้านานาพันธุ์ เขาที่อยู่ด้านข้าง มีการเลี้ยงฝูงลิงไว้มากมาย เดิมเป็นลิงป่า แต่เนื่องจากหลวงจีนที่อยู่ในวัดเห็นแล้วเกิดความเวทนา จึงเลี้ยงดูไว้ที่นี่ ทั้งยังเป็นการช่วยเพิ่มพลังธรรมชาติให้แก่วัด เมื่ออีหนิงเดินเข้าไปใกล้ ก็พบว่าบริเวณนั้นมีองครักษ์ถือดาบจำนวนมาก คอยยืนคุ้มกันอยู่ ไม่อนุญาตให้ผู้อื่นเข้าใกล้ ในศาลามีร่างสูงตระหง่านร่างหนึ่งนั่งอยู่ น่าจะเป็นเขา ส่วนถิงเกอนั่งอยู่เบื้องหน้าเขา อีหนิงยังไม่ทันเดินเข้าไปใกล้ ฝีเท้าก็พลันชะงักเล็กน้อย นางนึกถึงเรื่องในราตรีพิรุณคืนนั้น ริมฝีปากของคนทั้งสองทาบทับ ลมหายใจอุ่นร้อนบางเบา ระคนด้วยความบีบคั้น มีคนยื่นผ้าเช็ดหน้าให้หลัวเซินยวน เขารับมาเช็ดเลือดบนมือ ก่อนส่งกลับไปอย่างไม่ใส่ใจ เขาถามถิงเกอ เจ้าชอบดูลิงหรือ ถิงเกอจำหลัวเซินยวนได้ แม้จะไม่สนิทนักก็ตาม เขาผงกศีรษะ โดยยังมีคราบน้ำตาบนใบหน้า ดูลิงแล้วสนุก คราวหลังห้ามเข้าใกล้พวกมันเกินไป หากจะป้อนอาหารก็อย่าวางไว้บนมือ หลัวเซินยวนสั่งกำชับเขา ก่อนจะลุกขึ้น องครักษ์เตรียมเดินตามเขาไป ท่านเองก็ชอบลิงหรือ ถิงเกอรีบถาม หลัวเซินยวนได้ยินก็ครุ่นคิด ก่อนตอบด้วยรอยยิ้ม ข้าไม่ได้ชอบอะไร ถิงเกอมองเขาด้วยความสงสัย อีหนิงมองเขาจากระยะไกล ต่อให้ยามนี้เขามีตำแหน่งขุนนาง ในมือมีอำนาจ แต่ก็ยังคล้ายไม่มีอะไรสักอย่าง ขณะนี้เองก็มีคนสวมชุดเฉิงจื่อ ก้าวขึ้นบันไดมาหยุดเบื้องหน้าเขา พร้อมคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ใต้เท้า ท่านรองเสนาบดีกรมอาญาหลิว ส่งคนมาเชิญท่าน เขากระซิบสั่งการคนผู้นั้น ครั้นเงยหน้าขึ้นก็เห็นอีหนิง ที่ยืนอยู่ด้านล่างของบันไดในที่ไม่ไกล ชั่วขณะนั้น อีหนิงไม่รู้ว่าควรแสดงสีหน้าใดต่อเขา นางสูดลมหายใจลึก เรียกคนให้พาถิงเกอกลับไปที่ห้อง หากมีฮูหยินผู้เฒ่าคอยดูแล เขาจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนอีก นางเดินไปหาหลัวเซินยวน พี่ชายสาม มือของท่านเป็นอะไรมากหรือไม่ นางเดินไปหยุดตรงหน้าหลัวเซินยวน ไม่มีองครักษ์เข้าขัดขวาง อีหนิงจับมือขวาของเขาที่ได้รับบาดเจ็บขึ้นมาดู มือเขาถูกลิงข่วนจนเป็นแผลเลือดซึม ดูลึกไม่น้อย หลัวเซินยวนปล่อยให้นางจับมือ โดยไม่เอื้อนเอ่ยอะไร อีหนิงคาดเดาไม่ถูกว่าเขากำลังคิดอะไร ทั้งที่นางคุ้นเคยกับทุกสิ่งทุกอย่างของคนผู้นี้มากที่สุด ทว่าบัดนี้ยิ่งนานวันนางก็ยิ่งมองออก นางครุ่นคิดก่อนกล่าว พี่ชายสาม ข้าว่าบาดแผลนี้รุนแรงไม่น้อย ไม่ควรจัดการเช่นนี้ ให้ข้าช่วยท่านทำแผลเถิด อีหนิงปล่อยมือของเขาลง หยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาพันให้เขาอย่างง่ายๆ โดยไม่ทันตั้งตัว มือของนางถูกเขาพลิกกลับมากุมจับไว้ เพราะมือขวาของหลัวเซินหยวนได้รับบาดเจ็บ จึงไม่อาจม้วนงอได้ ทว่าแรงของเขามหาศาลยิ่ง ประหนึ่งที่คีบเหล็กเลยทีเดียว อีหนิงเงยหน้ามองเขา ยังคงเป็นใบหน้าหล่อเหลาใบหน้านั้น สันจมูกตรง ทันใดนั้นนางก็คล้ายถูกดึงดูด เข้าสู่ดวงตาสีดำลึกดุจบ่อน้ำโบราณของเขา จากนั้นก็ได้ยินเสียงข่มกลั้นที่ราวกับระคนด้วยความเฉยชาของเขา อีหนิง เจ้าคิดจะทำสิ่งใด หากไม่ชอบข้า รังเกียจข้า เจ้าก็ควรหลีกหนีไปให้ไกล หลัวเซินยวนกล่าวต่อ มิเช่นนั้น เรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนั้น คงได้เกิดขึ้นอีก ข้าไม่มีทางเป็นเพียงพี่ชายสามของเจ้าแล้ว อีหนิงถูกเขาจับจ้องจนตื่นตระหนก พยายามดึงมือออก ข้าจะรังเกียจท่านได้อย่างไร อีหนิงหลบสายตาเขา แววตานั้นแฝงด้วยความลึกซึ้งเร่าร้อน ความรู้สึกที่นางมีต่อหลัวเซินหยวนซับซ้อนเกินไป ทั้งเวทนาสงสารทั้งพึ่งพา นางเชื่อหลัวเซินหยวนอย่างหมดใจ ทว่าขณะที่นางพยายามก้าวเข้าไปทำความเข้าใจกับความนึกคิดของเขา เขากลับทำสิ่งนั้นกับนาง นางจึงเริ่มอยากหลบหนีเขาแล้ว นี่เหมือนกับยามที่นางยังเด็ก บางทีอาจเป็นกลไกป้องกันตัวเองของนาง วัยเยาว์นางไร้มารดา แต่ไรมาจึงไม่เคยเอ่ยถึงมารดาของตนต่อหน้าผู้อื่น นางเคารพแม่เลี้ยงประหนึ่งมารดาบังเกิดเกล้า น้องสาวของแม่เลี้ยงไม่ชอบนาง นางก็จงใจเพิกเฉยต่อความรังเกียจที่น้องสาวมีต่อนาง บอกกับตนว่าน้องสาวปฏิบัติเช่นนี้กับทุกคน ก่อนจะปฏิสัมพันธ์กับน้องสาวต่อไป มิเช่นนั้นนางจะยังสามารถทำอะไรได้อีก นางอยากทำตัวไม่สนใจอะไร ตำหนิสั่งสอนน้องสาวสักครั้ง แต่แม่เลี้ยงย่อมรักเอ็นดูบุตรสาวแท้ๆมากกว่านาง เมื่อไร้คนปกป้อง นางจะกล้าสั่งสอนน้องสาวได้อย่างไร ยามนั้นในจวนมีอาจารย์เข้ามาสอนศาสตร์วสันต์ เขาชอบนางมากกว่าน้องสาว มักชื่นชมนางให้ท่านพ่อฟังบ่อยครั้ง จากนั้นแววตาที่มารดาเลี้ยงจับจ้องนาง ก็เจือไปด้วยความเย็นชาสามส่วน ทำให้นางต้องเหินห่างกับอาจารย์ท่านนี้ วันนั้นที่หลัวเซินยวนจูบนางกระทันหัน นางกลัวมาก บางทีอาจเป็นความกลัวต่อสิ่งที่ไม่อาจล่วงรู้ เนิ่นนานหลังเขาจากไป นางก็ยังคงตัวสั่นเทา นางยังคงตกอยู่ในภวังค์ ทว่าหลัวเซินยวนกลับเคลื่อนตัวเข้าประชิด กล่าวด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ กลัวหรือ ย่อมกลัวแน่นอน อย่าได้เข้าใกล้อีกเลย พี่ชายสาม ข้าไม่รู้ว่าควรกล่าวอย่างไร นางหลับตาลง เรื่องอื่นนางสามารถจัดการได้อย่างเด็ดขาด มีเพียงเรื่องพลันนี้เท่านั้นที่นางทึ่มทื่อ ทั้งยังเชื่องช้า ข้าไม่เคยรังเกียจท่าน แต่ท่านอย่าทำเช่นนี้อีกเลย คล้ายนางกำลังหวาดกลัวอย่างยิ่ง ยืนไม่ค่อยมั่นคง คราก่อนเขาก็สัมผัสได้แล้ว นี่ถือเป็นเรื่องที่ผู้อื่นไม่ค่อยล่วงรู้เกี่ยวกับอีหนิง ช่างน่ารักเหลือเกิน ต่อไป หากเจ้าเข้าใกล้ข้าอีก ข้าจะไม่มีทางเป็นเช่นแต่ก่อนแล้ว เข้าใจหรือไม่ หลัวเซินยวนพูดต่อ อีหนิงส่ายหน้า ไม่รู้เพราะเหตุใด นางจึงอยากร้องไห้ นางรู้สึกว่าหากถูกกดดันจนร้องไห้ออกมา ต้องเสียหน้ามากเป็นแน่ แม้แต่ตนยังคิดดูถูกตนเอง ทว่าร่างกายกลับเกิดความรู้สึกเยี่ยงนี้ โดยไม่ทันรู้ตัว คลื่นแสบร้อนก็ครอบคลุมไปทั่วกระบอกตา ภาพเบื้องหน้าดูพร่ามัว หลัวเซินยวนตกใจอย่างยิ่งยวด เขาถอยออกมาหลายก้าว คล้ายรู้สึกว่าไม่ควรบีบคั้นนางเช่นนี้ คงต้องดำเนินอย่างค่อยเป็นค่อยไป เขากล่าวอย่างทอดถอนใจ เอาเถิด นั่งลงก่อนแล้วค่อยคุยกัน นางเบือนหน้าไปมองทิวทัศน์ที่อยู่ไกลๆ จากไหล่เขาครึ่งทาง มองลงไปจะพบทุ่งข้าวสาลีเขียวอาราม ที่ยังไม่เก็บเกี่ยว มีชาวนากำลังไถเกวียน เด็กน้อยเปลือยก้นกำลังอาบน้ำในแม่น้ำ ควันฟืนพวยพุ่งมาจากห้องครัว เสียงของหญิงชาวนาตะโกนเรียกลูกกลับบ้านดังแว่วมา ใช่ ตอนนี้ใกล้มื้อเที่ยงแล้ว นางหันกลับไปมองหลัวเซินยวน เขาใช้ผ้าขาวผืนบางพันมือขวาของตนเรียบร้อยแล้ว ยามนี้กำลังใช้มือขวาจับถ้วยชา กล่าวด้วยน้ำเสียงคล้ายกำลังเย้ยหยันตัวเอง อย่าได้กลัวไป อย่างไรข้าก็ยังเป็นพี่ชายสามของเจ้า ข้ารู้ นางตอบนิ่งๆ ก่อนยื่นมือไปยกกาน้ำชา หลัวเซินหยวนเองก็เอื้อมมือไปหยิบเช่นกัน นางยกกาน้ำชามาไว้ที่ตน ไม่วางไว้ที่เขา หลัวเซินหยวนเลิกคิ้ว ก่อนจะหัวเราะออกมา อีหนิง ข้าจะรินชาให้เจ้า อีหนิงแซงกระแอมไอปกปิดเสียงหนึ่ง นางจิบชาอึกหนึ่ง ก่อนลุกขึ้นยอบกายคารวะเขา ในเมื่อพี่ชายสามไม่มีธุระใดแล้ว อีหนิงก็ขอตัวก่อน ช้าก่อน เขาเคาะนิ้วลงบนโต๊ะศิลา ข้ายังมีเรื่องที่ยังไม่ได้พูด อีหนิงทำได้เพียงนั่งลง นางมองหลัวเซินหยวนที่ครุ่นคิดอยู่นาน เรื่องในงานเลี้ยงวันนั้นข้ารู้แล้ว เขากล่าว การที่ท่านพ่อของเจ้ากังวลมิใช่เรื่องไร้เหตุผล ไม่ว่าจะเป็นฮองเฮาที่ทรงต้องการให้เจ้าสมรสกับองค์ชายสาม หรือฝ่าบาทที่อาจทรงมีพระดำริอื่น สำหรับเจ้าล้วนไม่ก่อให้เกิดผลดี องค์ชายสามอ่อนแอ หูเบาเชื่อคำคนข้างกาย ไม่มีทางได้รับแรงสนับสนุนเป็นแน่ การแย่งชิงบัลลังก์เป็นเรื่องที่เจ้าตายข้าอยู่มาโดยตลอด และองค์ชายสามก็ทรงมีความอดกลั้นไม่ถึงหนึ่งในสิบของฮ่องเต้ในปีนั้น ข้าไม่เห็นถึงความสามารถขององค์ชายสาม สำหรับอีกคน ฮ่องเต้มิใช่คนโง่เขลา ข้าคิดว่าพระองค์ไม่มีทางทำเรื่องเหลวไหลจนเกินควร ทว่าเมื่อพูดออกมาแล้ว หากไม่ทำให้เป็นจริงในกาลข้างหน้า เกิดมีคนไม่พอใจ หมายจะคิดบัญชีกับท่านพ่อของเจ้า หรือเกิดวันหนึ่ง ฮ่องเต้ทรงต้องการกวาดล้างตระกูลชนชั้นสูง เช่นนั้นคงยากจะหลีกพ้นโทษหลอกลวงเบื้องสูง ฮ่องเต้เป็นคนโหดเหี้ยมที่สุด วันนี้เจ้าช่วยเขาต่อสู้เพื่อแว่นแคว้น เขาจึงถือว่าเจ้าเป็นขุนนางคนโปรด แต่หากวันใดที่เจ้าทำให้เขารู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย เขาก็จะกำจัดเจ้าอย่างไร้ความลังเล ข้าเข้าใจ ยามนี้ท่านพ่อเองก็กำลังครุ่นคิดเรื่องนี้อยู่ อีหนิงกล่าว พวกเขาต่างเข้าใจ แต่ยังไม่เฉียบคมเท่าความคิดของหลัวเซินยวน วันนั้นเหวยหลิงช่วยนาง โดยไม่ได้ยั้งคิด ซึ่งแท้จริงได้ทิ้งภัยพิบัติซ่อนเร้นอันใหญ่หลวงเอาไว้ หากไม่จัดการให้ดี ภัยพิบัติซ่อนเร้นนี้จะเป็นดุจมีดที่ปักบนหัวใจ ยามนี้เจ้าไร้หนทางอื่น ทำได้เพียงรีบหาคู่ครอง ข้าได้ยินว่าท่านย่าของเจ้ากระทั่งหมายตาคุณชายรองเฮ่อ หลัวซันยวนหัวเราะเย็นชาเสียงหนึ่ง สำหรับเขาจีเหรินที่เพิ่งผ่านการคัดเลือก หนุ่มน้อยหล่อเหลามากความสามารถ ที่เท้าข้างหนึ่งยังไม่ได้ก้าวเข้าสู่ราชสำนักนั้น เขาไม่มีทางวางไว้ในสายตา มีข้าอยู่ เหตุใดเจ้าจึงทำให้ตัวเองต้องได้รับความอยุติธรรม เพราะคนเหล่านี้ด้วย นิ่งไปชั่วครู่ หลัวเซินยวนจึงเงยหน้ามองนาง กล่าวน้ำเสียงอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย อีหนิง เจ้าแต่งให้ข้าเป็นอย่างไร อีหนิงเบิกตากว้างอย่างตกตะลึง น้ำเสียงเขาไม่ถือว่าบีบคั้น เพียงแต่ท่ามกลางสายลมแห่งขุนเขาที่พัดผ่านใบหน้าไป คำพูดนี้ฟังดูแน่วแน่ยิ่งนัก แสงสุริยันเจิดจรัสโอบคลุมร่างกายครึ่งหนึ่งของหลัวเซินยวน อีกด้านถูกปกคลุมด้วยเงามืด ก่อให้เกิดเป็นเส้นแสงอันมั่นคง นางสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นเร็วดุจรัวกอง ท่าน นี่จะเป็นไปได้อย่างไร อีหนิงคาดไม่ถึงว่าเขาจะพูดถ้อยคำเช่นนี้ออกมา นางเผยอปาก ไม่รู้ควรเอ่ยอะไร ความตื่นตะลึงในหัวใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าในราตรีนั้น แต่งกับข้าไม่ดีหรือ มุมปากเขาเผยรอยยิ้มจางๆ ข้าเป็นจิ้นซื่อที่ผ่านการคัดเลือกทั้งสองระดับ กำลังจะขึ้นรับตำแหน่งรองเสนาบดีกรมโยธา เป็นขุนนางขั้นสาม มิใช่ว่าดูดีกว่าคุณชายรองเฮ่อผู้นั้นหรือไร แน่นอนว่าดีกว่ามาก คนตรงหน้านี้ต่อไปจะขึ้นเป็นท่านราชเลขาธิการ การนำเขาไปเทียบกับคุณชายรองเฮ่อถือเป็นการเหยียบย่ำเขาแล้ว คนที่ในปีนั้นนางพยายามอย่างหนักเพื่อเอาใจ แสดงท่าทีว่าพอใจต่อการเอาอกเอาใจของนาง ในช่วงเวลาหลายปีนั้นเป็นอย่างยิ่ง มาบัดนี้ยังกล่าวว่าจะแต่งงานกับนาง เจ็ดปีก่อน นางคงนึกไม่ถึงว่าจะมีวันนี้ ทว่าในช่วงเจ็ดปีที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ฉันพี่น้อง นางถือว่าหลัวเซินหยวนเป็นดุจพี่ชาย เขาสอนนางเขียนอักษร ปกป้องนาง ช่วยนางยามนางตกอยู่ในสถานการณ์ลำบาก ทั้งหมดนี้สำหรับนางคือการกระทำของพี่ชายคนหนึ่ง ต่อให้สถานการณ์จะบีบคั้น แต่จะให้นางแต่งกับเขาได้อย่างไร หลังแต่งงานนางจะปฏิบัติต่อเขาในฐานะสามีได้อย่างไร หลัวเซินหยวนมองสีหน้าอีหนิงที่แดงสลับขาวคล้ายกำลังลังเลอย่างมาก เขากล่าวต่อ ข้าอยากจะช่วยให้เจ้าพ้นจากภัยพิบัตินี้ หากเจ้าหุนหันพลันแล่นแต่งงานกับผู้อื่น แล้วพบคนไม่ดีจะทำอย่างไร ถ้าเขารับอนุเลี้ยงสตรีด้านนอก เจ้าจะรู้หรือทว่าอุปนิสัยของข้าเป็นอย่างไร เจ้ารู้ดี หากเจ้า สุดท้ายเจ้าทำใจไม่ได้จริง เขานิ่งไปครู่หนึ่ง น้ำเสียงเนิบช้าอย่างยิ่งยวด เมื่อถึงเวลาค่อยหารือก็ได้แล้ว อีหนิงรู้สึกว่าคำพูดนี้คุ้นหูอยู่หลายส่วน สิ่งที่หลัวเซินหยวนกล่าวมามีเหตุผล การหุนหันพลันแล่นแต่งงานกับผู้อื่นเป็นเรื่องไม่ดี ถึงพี่ชายสามจะไม่ดีอย่างไร ก็คือพี่ชายสามของนางไม่มีทางทำร้ายนาง เพียงแต่การที่เขาช่วยเหลือนางด้วยการแต่งงานจะเป็นการรบกวนเขามากเกินไปหรือไม่ ในเมื่อการแต่งงานไม่ใช่เรื่องเล่นสนุก สุดท้ายเขาก็ต้องแต่งภรรยาที่แท้จริง ที่สำคัญเดิมทั้งสองก็เป็นพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกัน ถึงจะกล่าวกับคนภายนอกว่า เพราะนางถูกเลี้ยงดูในตระกูลหลัว ดังนั้นทั้งสองคนจึงได้มั่นหมายกันตั้งแต่วัยเยาว์ทว่าจะอธิบายให้หลินไห่หรูและเหวยหลิงเข้าใจกระจ่างได้อย่างไร ประการแรก ความรู้สึกฉันพี่น้องของนางที่มีต่อพี่ชายสามค่อนข้างชัดเจน ประการที่สอง นางไม่มีความเห็นแก่ตัวมากถึงเพียงนั้น ที่ต้องใช้การแต่งงานของผู้อื่นมาสร้างความปลอดภัยให้ตน
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ